สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ค่ะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ และผานหกตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ทุกระบบสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ตัวนี้มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้สีสันเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้น เป็นรุ่นใหม่นะคะ เกียร์ shuttle ที่มือค่ะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานนะคะ สภาพดีค่ะ ดูรอบๆคันนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ สวยงามเลยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้ามีสึกก่อนบ้างนะคะ นี่ค่ะ นิดหน่อยค่ะ ยางหลังนะคะ ก็สวยนะคะ เป็นยางโอตานินะคะ คู่ตัวของรถเลย กระทะล้อค่ะ สีเดิมนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ดอกยังสูงอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยอยู่นะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ นี่คือสีสันเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ พี ที โอ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้ทุกระบบเลย มาพร้อมผานหกนะคะ เป็นผานหก Heavy Plus นะคะ ตัวนี้ใบเต็มค่ะ สวยๆเลยนะคะ ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ สภาพสวยเลย ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ รถสวยนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีค่ะ รุ่นนิยมนะคะ ลูกค้าหากันเยอะมากนะคะ ท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้ค่ะ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือว่าคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านเรานะคะ ก็มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special คันนี้กันค่ะ พี่พาย ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ รีบจับจองกันได้เลยค่ะ มีมาแค่คันเดียวนะคะ ในร้านมีแค่คันเดียวเลยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าได้เข้ามาก็ติดจองทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นนิยมมากๆนะคะ ลูกค้าถามกันเยอะมากเลย สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลย สนใจก็โทรกันเข้ามาค่ะ